ครับบ้านก็เป็นชาวประมงครับบ้านติดทะเลครับทุกวันครับก็จะซ้อมบอลเตะบอลเล่นในหมู่บ้านนะครับกับพวกพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่คือแบบชอบครับเพราะว่าพ่อเป็นนักฟุตบอลเก่า
อืมอืม
ก้าวเข้าไปอยู่ในทีมชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็คือครั้งแรกที่มีโอกาสครับมีชื่อเรียกเข้า
ครับ
ผมก็โทรหาพ่อคนแรกพ่อน้ำตาคลอเบ้า
อืม โอ
นี้
นี่ไหม
ดี่ใจครับ โอ้โห
เฮ้ยขึ้นถ่ายไม่ได้เหรอโอ้โหบอกสิ เอาไอ้กางเกงอยู่ไหนวะ
โอ้โหติดตูด
โอ๊ยไม่ไหวอ่ะ
อินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอลวันนี้เรามาเช็คอินกันที่ไหนคะคุณพี่ก้านตองขา
หาด
บางเก่าครับหาดบางเก่า
ดีมากอำเภอ
ชะอำครับ
จังหวัด
เพชรบุรีครับ
สุดยอด
อ่ะก็ต้อนรับพิธีกรคนที่3ของเราถุย
สวัสดีครับ
จะบ้าแล้วที่แขกรับเชิญ
ค่ะ แนะนำตัวก่อนเลยวันนี้เราอยู่กับ
เต้ย เทอดศักดิ์ เจริญพงษ์จรวดทางเรียบฟุตซอลสายเลือดใหม่
ครับ
ที่โดดเด่นซะเหลือเกินในช่วงเฮ้ยไอ้หนูออกก่อนลูก
<laughs> เข้าเวม
ไอ้หนู
แต่ก่อนที่จะพูดคุยกับน้องเต้ยนี่เลยนี่ค่ะเรามีเสื้อมาแจก
โอ้ สวยทุกครั้งสวยทุกครั้งของไอมาเน่
กติกาง่ายๆนะคะเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะรวมไปถึงกดติดตามทุกช่องทางของ ZENSE Football ด้วย2 รางวัลเหมือนกันไปนี่
เฉียบ อ่ะฝากด้วยนะแฟนๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเราอยู่กับเต้ย
ครับผม
ใช่
อ่ะเขาบอกว่าฉายาจรวดทางเรียบ โอ้ทำไมคุณเป็นไงความเร็วคุณจัดมากเลยเหรอ
ก็น่าจะ
วิ่งแข่งกับก้านตองไหมเอาไหมเอาไหมกล้าไหม
ไม่ไหวครับยอมครับ
เอ้ยไม่คิดจะสู้หน่อยเหรอ
สู้ไม่ได้ครับ ไม่สู้ครับ
สู้คนสักนิดนึงเอาแล้วขัดขืนอะ
ถ้าสู้นี่ตายตั้งแต่เด็กแล้วตายตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่ะเข้าเรื่องเลยเล่าชีวิต
ครับ
วัยเด็กหน่อยเจ๊ไปดูประวัติพี่เต้ยมาเนี่ยเป็นชาวประมง
ครับ
อ้าวอยู่ริมหาดนี่
แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับฟุตซอลวะยังไง
ครับบ้านก็เป็นชาวประมงครับบ้านติดทะเลครับทุกวันครับก็จะซ้อมบอลเตะบอลเล่นในหมู่บ้านนะครับกับพวกพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านแล้วก็พอ
อืมอืม
เลื่อนขึ้นไปเรียนมัธยมครับ
ครับ
ก็เล่นอยู่แบบนี้ครับก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่คือแบบชอบครับเพราะว่าพ่อเป็นนักฟุตบอลเก่าแล้วก็ได้เข้าไปเรียนมัธยมครับอยู่ในโรงเรียนระดับตำบลนี่แหละครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
ในตำบลแล้วก็
ชื่อโรงเรียนอะไรตอนนั้น
ตโนดหลวงวิทยาครับ
ตนุดหลวง
ตโนดหลวง
ตโนดหลวงวิทยา
ครับผม
เอาใหม่สิพูดชัดๆ
ตโนดหลวงวิทยา ได้แล้ว
ครับผมแล้วก็เข้าไปเรียนครับแล้วก็
ได้เรียนบ้างไหม
เรียนครับเรียนครับเป็นคนที่
เฮ้ยมันตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนอยู่ครับ
ไอ้เฉียบเลย
ครับเป็นคนที่ตั้งแล้วก็ได้มีโอกาสออกเดินสายครับช่วง
เออ
อ๋อ
ม.5 ม.6 ครับ
นี่แฟนๆบอลเดินสายเมืองเพชรนี่ไม่แพ้ใครนะ
ครับผม
ช่วงนั้นเดินสายเลย
แล้วก็ เดินสายครับแล้วก็พ่อเนี่ยครับเป็นคนสนับสนุน
อ่ะ
แต่คือแม่เนี่ยไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ผมไปเดินสาย
เอาทำไมอ่ะ
ครับ
พ่อจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทั่วครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือจะไม่ได้ออกทะเล
พาไป
อ๋อ
อ๋อ
รายได้จาก
หายไป
หายไปครับแม่ก็จะ
แม่เริ่มโมโห
ไม่เริ่มโมโหนิดนึงครับ
พี่ก้านปกติอะครอบครัวเนี่ยผัวเมียเขาจะไม่อยากให้ใครแบบออกทะเลในภาษาเรานะแต่นี่เขาเป็นชาวประมงไง
ครับ อ่าอารมณ์แบบว่าออกไปไกลเออ
นี่เป็นชาวประมงไงคือถ้าไม่ได้ออกทะเลปั๊บรายได้ไม่มีนะ
ไม่มีเงินนะ
ใช่ครับแล้วคือตอนนั้นแม่ก็คิดว่าแบบ
อ๋อ
เดินสายไม่ได้ตังค์
อ๋
เดินสายไม่มี
อืม
อ
ค่าแรงไม่มีอะไรแบบนี้ครับ
แล้วมีไหม
ก็มีบ้างครับเป็นค่าน้ำมันเป็นสินน้ำใจครับแต่คือ
แต่พ่อไม่บอก
เพราะ คือเขาให้ผมก็แอบให้พ่อบ้างนิดนึงครับ
อ๋
อ๋อ
แต่คือ
อ
แต่พ่อไม่ให้แม่
ไม่ให้แม่
แม่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ตังค์
เนี่ย แม่พอรายการนี้ออกอะแม่รู้แล้วจะได้ไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านด้วย
ครับ ทีนี้เราไปมุ่งสู่เส้นทางฟุตซอลอาชีพได้ยังไงอะ
เออ
เริ่มเริ่ม
มันไกลตัวเหมือนกันนะ
เริ่มแรกเลยครับก็คือตั้งแต่เราเดินสายช่วงม.5
ครับ
ม.6 ครับ
อ่ะ
แล้วก็ พอจบม.6 เราก็เข้าเรียนราชภัฏเพชรครับ เรียนในโรงเรียนอะไรมหาลัยจังหวัด
อืม
จ้ะ
ก็พอไปเข้าเรียนเสร็จ ก็ได้เล่นฟุตบอลครับของมหาลัยตอนนั้นคือฟุตบอลใหญ่เนี่ย
อืม
โค้ชที่เขาคุมสโมสรห้องเย็นท่าข้ามก็คือ
อืม จ้ะ
ค่ะ
พี่เด่นครับอดิเรกเพ็งสุขเขาเป็นโค้ชแล้วเป็นโค้ชฟุตซอลท่าข้าม
อ่า
แล้วพอดีว่าพี่อ้วนอ่ะเขาเป็นศิษย์เก่าราชภัฏเพชร
อ๋อเสี่ยอ้วนประธาน
อ๋อ
ครับผม
สโมสรห้องเย็นท่าข้ามเ
ครับผม
อ่า
ป็นศิษย์เก่าราชภัฏเพชร
ครับผม
อ๋อเขาก็เลยจะมาไปมาอย่างนี้
คืออาจารย์อ่ะเขาให้มาช่วยเขาก็เลย
อ๋อ
อ่า
เอาโค้ชฟุตซอลมาคุม
มาคุม
อืมก็ไปแววไปเข้าตาไง
ครับผม
พรหมลิขิตนะอย่างเงี้ย
โชคชะตามันขีดเขี่ย
ก็เลยได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตซอลมากขึ้นเพราะว่าห้องเย็นท่าข้ามเนี่ยเป็นโค้ชด้วย
ครับเขาก็ ครับผม
ประธานสโมสรก็มาช่วยดู
พอจากจบฟุตบอลครับปีหนึ่งเขามาคุมปุ๊บเขาเห็นเรามีแววเขาก็เลยชวน ไป เล่นฟุตซอลอาชีพครับ
โอ้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
เป็นครั้งแรก ใช่เขาก็ชวนเขาเห็นเราขยันครับแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรพันนี้ครับเขาก็คิดว่าน่าจะเล่นได้แหละ
อ่า อ่า
น่าจะมีประโยชน์กับฟุตซอลแล้วทีนี้
เอาครับผม
เออ
พอเข้าไปที่ห้องเย็นท่าข้าม มันต่างจากที่เราเล่นมาตลอดชีวิตเลยไหม เป็นไงบ้าง
เยอะมากเลยครับเพราะว่าเข้าไปมันเป็นระบบครับ
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟัง
มัน
อืม
อ๋
เป็นระบบ
อชีวิตเราอยู่แบบไม่มีระบบมาตลอด
หมาย
เป็นคนไร้
ถึงว่าในการเล่นครับมันเป็นระบบ
แก่น
แท็กติกวิธีการเล่นมันต้องชัดเจน
แบบแผน ครับผมชัดเจน
ครับ
ได้บอลตรงนี้จะวิ่งไปทางไหนไม่เหมือนกับที่เราเล่นฟุตบอลฟุตซอลเดินสายครับ
ปรับตัวนานไหม
นานครับใช้เวลานานครับเพราะว่าตอนอยู่กับเขาก็ไม่ค่อยได้โอกาส
แล้วพอปรับตัวได้ทีนี้แม่งฉายแล้วเราฉายเลย
ครับผมก็พอมีโอกาสได้เล่นครับแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดครับ พอได้มีโอกาสลงไปเล่น
จำความรู้สึกแรกได้ไหมที่ได้ลงสนามแบบเป็นแบบอย่างเป็นทางการกับห้องเย็นท่าข้ามตอนนั้นเป็นไง
ครับผม ก็คือตื่นเต้นครับไม่เคยเล่นลีกอาชีพมาก่อนครับแล้วเป็นลีกอาชีพครั้งแรกของเราแล้วลงไปเจอนักเตะระดับแนวหน้าใช่ครับในทีวีใช่ครับ
ที่เราเคยดูเขาในทีวี ตอนนั้นจำได้ไหมเจอใคร
นัดแรกที่เล่นฟุตซอลลีกนะครับ
ครับ
น่าจะเจอกับแบงคอกครับ
โอ้แบงคอกนี่ก็พวก
อ่า
เจอพวกพี่วินครับนาวิน
หมัด
พี่นาวิน
อ่า
พี่หมัดครับ
พี่มาดวรุษหวังสมแอน
แล้วก็พวก พี่ยาครับปัญญาลันพูนา
อืม
โอ้โหนี่ก็ออกรายการเราไปหลายคนแล้วนะ
อ่า <laughs>
นี่ก็แปลว่าเขาตามรอยมาตลอดนะช่วงนั้นตื่นเต้น
ครับผม ตื่นเต้นมากครับ
แล้ว เกมแรกเป็นไงเละหรือรอด
ก็ลงไปครึ่งแรกจำได้เลยครับว่านำอยู่ 3-0
โอ้สบายแล้วยี่สบายแล้ว
กะว่าสบายแล้วครับครึ่งหลังลงมาโดน6ลูก
ครับ <laughs>
กลับมาแพ้ 6-3 ครับ
ก็ไม่เกี่ยวกับเรามั้ง
ก็มีส่วนนิดนึงครับ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์
ครับผม
มันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นเออ
ครับผมแข็งแกร่งขึ้นครับ
แข็งแกร่งขึ้นคือแรกยิงเขา3คือหลังอ๋อมึงยิงกู3ใช่ไหมกูเบิ้ลให้
อ่า <laughs>
โดนไป6นะ
ครับผม
นั่นคือประสบการณ์
ใช่ครับ
กับห้องเย็นท่าข้าม
แล้วไปได้ถึงจุดไหนสำหรับตัวเองที่อยู่กับห้องเย็น
เออ
ก็คืออยู่กับห้องเย็นมาตั้งแต่เข้าเรียนปีหนึ่งก็คือตอนนั้นก็เรียนด้วยซ้อมด้วยจากซ้อมที่สมุทรสาครนะครับก็คือเรียนเสร็จ
อ่า
3:30 บ่าย 3นะครับก็นั่งรถตู้
โอ้
ไปซ้อมอยู่ประมาณยันจบอะครับ
ก็ประมาณ 2-3 ปีเลยนะกว่าจะจบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจบ4 ปีใช่ไหม
5 ปีครับ
โอ้โหเขาเรียนครู
อ๋
เรียนครูครับ
อเรียนครู
เขาเรียนครูทีนี้ก็คือด้วยความที่เต้ยเองอยู่กับท่าข้ามในยุคที่โค้ชเอเป็นโค้ช
ใช่
โค้ชเอกพัทยาเปลี่ยนคุ้ม
ได้เป็นรองแชมป์
ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่สูงสุดของสโมสรท่าข้ามด้วย
ถือว่าเป็นจุดสุดยอดของเราเลยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจุดสุดยอด
เอ๊ะหรือว่าใช้คำว่าจุดสูงสุดดีกว่าวะ
สูงสุดดีกว่าครับ
หนูว่าใช้สูงสุดแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออ
เอ๊ะแล้วกูไปคิดอะไรอยู่ตะกี้ โทษทีไปต่อก็คือเป็นจุดสูงสุดของเราเลย
ครับ
ใช่ครับ
แต่
ฤดูกาลที่เป็นรองแชมป์นี่เราผลงานเราเป็นไงส่วนตัว
ผลงานก็คิดว่าดีครับเพราะว่าโค้ชเอให้โอกาสเยอะมากครับแล้วได้เป็นตัวหลักของสโมสรครับเป็นครั้งแรกครับที่ได้เล่นเยอะขนาดนี้ แล้วคือยิ่งเราเล่นเรายิ่งมั่นใจครับแล้วก็ได้โอกาสเยอะทำให้ผลงานเราดีครับ
นี่ด้วยความที่เขาเล่นดีได้รับโอกาสต่อเนื่องนะคะไอ้ที่คุณห้อยนี่ไปซื้อมาจากไหน
เดี๋ยวก่อน
<laughs> อ้าว
โอ้ไปนี่สายมันก็บอกอยู่ซีเกมซี
อ๋อ
ครับผมซีเกมครับ
เกมมาโตพระพาเซ่
อ๋อ เล่นดีจนติดทีมชาติก้าวเข้าไปอยู่ในทีมชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็คือครั้งแรกที่มีโอกาสครับมีชื่อเรียกเข้า
ครับ
อืม
ผมก็โทรหาพ่อคนแรก
อืม
อืม
โทรไปครั้งแรกทีแรกโทรเบอร์ครับ
อืม
เพราะว่าแม่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อ่าอ่า
ก็โทรเบอร์หาแม่ครับแล้วแม่ก็ให้พ่อคุย
อ่า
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 แล้วพอคุยได้สักแป๊บนึงพ่อบอกดีใจแล้วผมก็เลยผมได้ยินเสียงพ่อแปลกๆผม
อ่า
อืม
ก็เลยแม่เดี๋ยววางก่อนนะผมก็โทรหาพี่ชาย
อ่าอ่า อืม
อ่า
เปิดกล้อง
<laughs> เรียบร้อยไอ้นี่ก็
<laughs> อยากเห็นอยากเห็น
ครับผม
ซาดิสว่ะพ่อบอกกูอุตส่าห์จะแอบแอบนะ
เออแบบมัน
ผมก็โทรหาพี่ชายครับแล้วก็เปิดกล้องครับแล้วก็พ่อ
อืม
อืม
น้ำตาคลอเบ้า
โอ
นี้
นี่ไหม
ดี่ใจครับ
ความที่ปลุกปั้นแล้วก็ ส่งเขาเรียกส่งเสียนะทั้งแรงกายแรงใจให้ลูกชายคนนี้นะถึงขั้นติดทีมชาติพี่ก้าน
ใช่เต้ยคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เต้ยเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติทั้งที่ตัวเองก็ ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่ดาวดัง
ใช้คำนี้เลย no name เลย เด็กแบบเด็กขี้ตะลุยเลยอ่ะใช้คำนี้เลยดีกว่า
วิ่งกะแกะกะแกะอยู่ตามหาดทรายอย่างเงี้ย
ครับ ก็ ผมว่าเหตุผลแรกก็น่าจะเป็น ผลงานในลีกครับ ซึ่งปีที่แล้วก็เป็นตัวหลักของสโมสร แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับแล้วก็มีชื่ออยู่ในทำเนียบดาวซัลโว
กี่ประตู
17 ประตูครับ อยู่ที่3ร่วม
โอ้โห รองเท้าทองแดงนะถ้าอย่างเงี้ย ถูกไหมก็มีรองเท้าทองคำรองเท้าเงินไงอยู่ที่3ไงรองเท้าทองแดง
อยู่ที่ ทองแดง
แต่ถ้าเกิดเป็นกระทะก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะ
อันนั้นเจ๊ลง
ก็ถือว่านี่เป็นเหตุผล
ครับผม
ที่ทำให้เราติดทีมชาตินะเพราะยิงขนาดนี้ไม่ติดให้ไม่รู้ไปสิวะ
โอ้จริงถือว่าเป็นนักเตะฟุตซอลรุ่นใหม่
สายเลือดใหม่
คนน่ะจะพูดถึงยุคเราด้วยความที่ไม่มีนักเตะเก่าๆนักเตะเก่าๆมาอยู่มีคอมเมนต์อะไรถึงเราบ้างไหม
ก็มีบ้างครับไปอ่านคอมเมนต์เขาก็มีบางคนที่แบบว่าทำไมคนนั้นไม่ติดทำไมคนนี้ไม่ติด
อ๋อคือแบบว่ามองข้ามเราไปเลย
ครับผมก็คิดกับตัวเองครับว่าแบบ เรามีโอกาสแล้วเราก็ทำให้เขาดูให้เขาเห็นว่าเราเข้ามาแล้วเราก็ทำ
เต็มที่นะ
ครับผม
วันที่ลงสนาม ในนามทีมชาติ ครั้งแรกที่แตะสนามเนี่ยตอนนั้นเล่าโมเมนต์ให้เราฟังหน่อย
ครั้งแรกที่ ในนามทีมชาติใส่เสื้อทีมชาติ
ถ้าเป็นยุคเจ๊คือติดธงอ่ะ
ครับผมอุ่นเครื่องครับรายการอุ่นเครื่องที่โชว์ดีซีครับ
นี่แค่อุ่นเครื่องนะ
ใช่ครับก็จังหวะเดินลงสนาม จะเข้าแถว
เขาคงไม่เซ่อซ่ากันมั้งพี่ก้าน
ร้องไห้ครับ น้ำตาไหล
โอ้ร้องไห้นี่
น้ำตาคอเบ้า
น้ำตาคลอนี่คือดีใจติดทีมชาติ
ครับ ครับผม
คือดีใจมาก
ดีใจครับ
แต่เข้าใจอารมณ์เนาะแต่ว่าเราก็ต้องเก็บอาการไว้ถูกไหมเพราะว่ามันกำลังจะแข่ง
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวคู่ต่อสู้มาเห็นเราน้ำตาคลอหาว่าเรานิ่ง
ครับ
แล้วพอได้ไปลุยซีเกมถึงขั้นเหรียญทองวันที่ขึ้นโพเดียม รับเหรียญตอนนั้น
มัน
ในใจคิดยังไงในใจตอนนั้นคิดถึงใคร
คิดถึงพ่อครับ
คิดถึงพ่อ
คิดถึงพ่อครับเพราะว่า พอได้เหรียญทองก็โทรหาพ่อก่อนเหมือนกันครับคือถ้าประสบความสำเร็จในด้านนี้ก็คือแบบคิดถึงพ่อเป็นคนแรกครับเพราะว่าพ่อเป็นคนสนับสนุนตั้งแต่เริ่ม
แล้วพ่อร้องไห้อีกไหมจะได้เหรียญทอง
พ่อดีใจครับพ่อไม่ร้องแล้ว
เก็บอาการแล้ว
แม่ปิดซอยไหม
แม่บอกว่า
ป้ายพงป้ายพาดหน้าหมู่บ้านไหม
แม่บอกว่ากลับมาแก้บนกลับมาแก้บนให้แม่ด้วยลูก
นี่คือความรักของพ่อของแม่ไง
จริง
คือพ่อเนี่ยช่วยสนับสนุนทุกทางแม่เฮ้ยกูไม่รู้เรื่องฟุตบอลนะ
ใส่มู
ไม่รู้เรื่องฟุตบอลนะเพราะนั้นกูเนี่ยมูเตลูนะใช่ไหม
แม่นี่ไหวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ ต้นเพชรบุรีนะ ยันปลายหาดชะอำ
ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ เราฟังนะเรารู้สึกอินไปกับน้องเลยนะ
อืม
อ่ะทีนี้พอได้ถึงระดับเหรียญทองซีเกมแล้วมันก็ยังมีกระแสอยู่พี่เต้ย
ครับผม
คนก็ยังไม่เชื่อมั่นเว้ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะเขาต้องบอกแบบนั้นเนาะเพราะว่ารุ่นพี่ๆเขาก็ทำไว้ดีมากเรารู้สึกยังไงแล้วรับมือยังไงกับกระแสคอมเมนต์ต่างๆนะโอ้ยเด็กพวกนี้มันจะรอดไม่รอดสุดท้ายได้เหรียญทองซีเกมแล้ว
อืม
ครับผม
มีอะไรอยากบอกแฟนๆบรรดาเกรียนคีย์บอร์ด
ก็อยากให้สนับสนุนมากกว่าครับเพราะว่าเป็นนักเตะสายเลือดใหม่ครับก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันครับถ้าได้กำลังใจมันก็จะดีกว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมีเด็กรุ่นใหม่ๆก้าวขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ อืม โอ้
นะเพราะว่าคือวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าเอาที่มันฟังแล้วมันมีเหตุมีผล
ครับผม
แต่บรรยากาศตอนนี้เอาจริงๆนะ ช่วงเล่นเกมเนี่ยไม่เล่นได้ไหม
ทำไม
อยากนั่งละ
อ่ะเล่นเกม
ไม่เปลี่ยนใจสักนิดเหรอ
ไม่เปลี่ยนโปรดิวเซอร์เรามันไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้ว
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยว
มันอย่าไปทักมากเดี๋ยวมันเพิ่ม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวแข่งเกมกันยังไม่รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
ยังไม่รู้ครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้
<laughs> เกมของเรา ให้กูทำอะไรเนี่ย
นี่คืออะไรเราเป็นฮิปฮอปหรือยังไง ฮะ
คือเราจะต้องใส่กางเกงให้ได้โดยที่ไม่ใช้มือ
แล้วมันจะขึ้นมายังไงอ่ะ
นั่นสิ
อ๋อคือไม่ใช้มือ
ห้ามใช้มือแต่คนที่เสร็จคนสุดท้ายจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะจะมีสิทธิ์สั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้อ่ะพร้อมนะ5 4 3 2
โอ้โห
แป๊บนึงนะ ที่กูเหนื่อยนี่คือท่ากูเยอะใช่ไหมกางเกงมันถึงไหนแล้วเอ้ยขึ้นมาแล้วนี่
ว่า
ไอ้ก้านท่ามึงดูไม่ดีเลยวะ
มันไม่ได้อะ
เฮ้ยโอ้ยตูดไถไม่ได้เหรอโอ้โหบอกที่
อ๋อ
เอ้าไอ้กางเกงอยู่ไหนวะ
ได้ดิ
โอ้ติดตูด
เฮ้ย
โอ๊ยไม่ไหวอ่ะ
กูไป
นี่ถือว่าได้แล้วนะ
เหรอ
พี่เรา
เจมาดูดีกว่า
อ๋อ
ใส่กับผู้ชายดีกว่า
ท่ามันจะดูไม่ค่อยดีนะ
เฮ้ยผมว่าผมได้แล้วนะ เฮ้ยผมได้แล้วนะ
แป๊บนึงนะคือเกมอ่ะไม่สนุกแล้วกูสนุกไก่แค่นี้แล้ว
เดี๋ยวเนี่ยจะถึงหน้าอกอยู่แล้วมึงยังไม่ให้กูชนะอีกเหรอ โอ้ยเหนื่อย
กางเกงไอมาเน่ฮะใส่เป็นไง
ใส่ง่ายค่ะใส่ง่าย
สบายครับ
ใส่ดีกางเกงใส่ดี แต่ทีมงานนี่ใส่ไม่ดี
สรุปว่าวันนี้คนที่ชนะนั่นก็คือเต้ยและตองนั่นเองนะคะเต้ย สรุปว่าเต้ย จะเอาไงกับเจ๊
ครับผมก็เห็นเจ๊ดำคอแห้งครับ ให้กินน้ำมะนาวสดซะหน่อยครับ
มา
ประโยคนี้มึงไม่ได้พูดเองหรอกมันดูเหมือนมีคนเอาประโยคนี้มาใส่ปากมึงพี่เต้ย ไอ้นี่อีกแล้ว
เฮ้ยหนูจำขวดได้
โอ้
ขวดนี้จากโค้ชอัด เดี๋ยว แก้วสิไอ้บ้าเอ้ย แล้วมันกินด้วย มันกินด้วย แก้วใหม่นี่แก้วใหม่
โอ้โห กู ไม่ได้เครือเลยนะเครือประเทศแต่ว่า อ่ะนะคุณผู้ชมกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ถุยทิ้งไป
เจ๊ว่าไง แยกกันเล่นแยกกันเล่น
ตา
สบายสบาย ก็สบายสบายอ่ะเจ๊เดี๋ยวดื่มน้ำแก้วนี้ผสมอ่ะสับปะรดสับปะรดสับปะรดต้องเข้าปากหน่อย อ่ะเอาสับปะรดตัดสับปะรดตัด
อันนี้ก็เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว
ได้
ฝากไว้ด้วยนะกับพี่เต้ยเทอดศักดิ์เจริญพงษ์จรวดทางเรียบของเราเนี่ยกับเลือดใหม่ฟุตซอลไทยแจ๋วแน่นอน
นะคะแล้วก็อย่าลืม ลุ้นเสื้อ สวยๆจากไอมาเน่นะคะกดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะแล้วอย่าลืมติดตามพวกเราทุกช่องทางของ ZENSE Football 2รางวัลไปลุ้นกันนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะกับโต๊ะเล็กเช็คอินอินแน่อินชัวร์รัวๆเรื่องฟุตซอลคราวหน้าเราจะไปเช็คอินที่ไหนรอติดตาม ส่วนวันนี้หมดเวลาอ่ะลาคุณผู้ชมดิ
ครับไปเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่มาละ
ของกู
แยก
อันนี้ของกู